อุ้ย ได้อยู่ดูรอบนี้ยังไงเนี่ยครับผมดูโบบากันไปนะฮะ มาดิดู ขอสวยๆไป เอาละนะฮะยังไงคนดูเนี่ยครับผมดอกนี้นะฮะ 2,050 บาทนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ได้เรื่อยๆนะครับผมมาดู ได้เรื่อยๆนะครับผมมาดู ไม่ใช่เล่นนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ มันก็ของแท้อยู่ก็ดูนะฮะ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะก็ดูเลยครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Crypto Gold นั่นเองนะครับผมค่าย PG นะฮะทุน50 บาทเด้อวันนี้นะครับผมดูก็ มาดูว่าจะจ่ายหรือเปล่าเลยครับก็เป็นลุยกันนะครับผมไม่พูดเยอะนะฮะเสียเวลานะครับผม วันนี้ไม่เจ็บคอนะฮะเสียเวลานะครับผม <laughs> แค่นั้นแหละนะครับผม โบบะนะครับผมมาดู ขอช็อตสวยๆเวอร์ๆนะฮะ ขอช็อตสวยๆเวอร์ๆนะครับผมท่านผู้ชม ต้องมาแล้วแหละนะครับผมมาดู โบบะกันไปนะครับผมมาดูทุกท่านนะฮะ 1.80 สตางค์ โอ้โห ไอผมก็คิดว่าจ่ายเป็น 10-20 เถอะ โอ้โหล้างกระดานไปหนึ่งทีเนี่ยครับผมดอกนี้ แล้วมันสวยของโคตรสวยไงท่านผู้ชม โบบะนะครับผมบึ้มบัมซัมเบ้นะครับผมเบ็ด3 บาทมาดอกเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมหวานปากเลย <laughs> เริ่มมาว่าเริ่มเห็นแววนะครับผมสำหรับคริปโต เอาละนะครับผมล้างกระดานอีกรอบไป ขออีกรอบไป บึ้มสวย แต่ในค่อนข้างที่ช้านิดนึงนะครับผมมาดู <laughs> โอ้ ของจริงเลยว่ะ very good กันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู สวยๆอ่ะมาดูสวยๆอ่ะ โคตรก๊อตโคตรโหด โคตรจะระเบิด ไปทั่วแล้วนะครับผมล่าสุด <laughs> โอเคนะครับผม247 บาทนะครับผมดู ต้องเปลี่ยน bet แล้วนะฮะ700แล้วกำไรนะครับผมตอนนี้30ไปเลยนะครับผมวัดใจอะไรอย่างนี้นะครับผมดู จัดหนักจัดเต็ม จัดเต็มระบบอะคนดู ถ้าแปลว่าไม่แตกนี่ไม่ต้องสืบเลยครับผมหายตัวแน่นอนนะครับผมดูจังหวะนี้ <laughs> ไม่เหลือแน่นอน กินเรียบแน่นอนถ้าไม่แตก เบ็ด30นี่คือแบบแป๊บเดียวมีแค่800คนดู อุ้ยได้อยู่ดูรอบนี้ยังไงเนี่ยครับผมดูโบบากันไปนะฮะ มาดิคนดู ขอสวยๆไป เอาละนะฮะยังไงคนดูเนี่ยครับผมดอกนี้นะฮะ2,050 บาทนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ได้เรื่อยๆนะครับผมคนดู ได้เรื่อยๆนะครับผมมาดู ไม่ใช่เล่นนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ มันก็ของแท้อยู่ก็ดูนะฮะ โบบากันไปเนี่ยครับผมมาดูช็อตนี้ยังไง โอ้แต่เมื่อกี้ free spin มา แต่ไม่เข้า โอเคสวยเลย สวยเลยนะครับท่านผู้ชม 1,800 นะครับผม 4,700 แล้ว เน้นเน้น bet 30เน้นเน้น bet 30ครับผม สวยๆนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะมาไปว่าเต็มกราฟเลยสำหรับคริปโตโกนะครับผมก็ นะฮะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.